อัตถิโอนเหสเวส
โยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิทัตถายตังภวังคันหาหิเทวเตปริวัจเจราชทันเทอมนุสเสหิภาวะเกปยาเคนาเกวิเสภูเตอากาลมรเนนวาสัพพัสสมามรณามุตโตทเปตวากาลมาริตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาโสตสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาเลกิตังจิตติตังโพจังธารนังวาจนังครุงปะเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ
อัตถิโอนเหสเวส
โยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิทัตถายตังภวังคันหาหิเทวเตปริวัจเจราชทันเทอมนุสเสหิภาวะเกปยาเคนาเกวิเสภูเตอากาลมรเนนวาสัพพัสสมามรณามุตโตทเปตวากาลมาริตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาโสตสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาเลกิตังจิตติตังโพจังธารนังวาจนังครุงปะเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ
อัตถิโอนเหสเวส
โยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิทัตถายตังภวังคันหาหิเทวเตปริวัจเจราชทันเทอมนุสเสหิภาวะเกปยาเคนาเกวิเสภูเตอากาลมรเนนวาสัพพัสสมามรณามุตโตทเปตวากาลมาริตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาโสต สีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาเลกิตังจิตติตังโพจังธารนังวาจนังครุงปะเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ
อัตถิโอนเหสเวส
โยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิทัตถายตังภวังคันหาหิเทวเตปริวัชเชราชทันเตอมนุสเสหิภาวะเกพยาเคนาเกวิเสโภเตอากาลมรเนนวาสัพพัสสมามรณามุตโตทเปตวากาลมาริตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาโสตสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาเลกิตังจิตติตังโพจังธารนังวาจนังครุงปะเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ